สวัสดีฮะ สวัสดีพี่ๆน้องๆทุกท่านเลยนะครับสำหรับพี่ๆน้องๆชาวแฟนเพจช็อตเด็ดตะกร้อนะครับ วันนี้ครับผมครูก้องบุรีรัมย์นะครับ ก็ จะมา ทำการแนะนำในจังหวะที่เราฝึกเตะครึ่งรอบนะครับเตะยังไงให้มีน้ำหนักที่ดีนะครับเตะยังไงให้มีทิศทางที่ดีทำยังไง ฝ่ายตรงข้ามจะรับยากนะครับ แต่สิ่งแรกนะครับสิ่งแรกที่เราจะทำนะฮะเรามาฝึกพื้นฐานจังหวะเตะครึ่งรอบก่อนนะฮะเตะยังไงให้ข้ามก่อนนะครับ เตะยังไงให้ข้ามให้มีน้ำหนักนะครับ ส่วนทิศทางนะครับเดี๋ยวเราค่อยมาปรับหลังจากที่เรา เกิด ความคุ้นเคยความเคยชินนะครับที่เราสามารถพัฒนาได้นะฮะเราค่อยมาฝึก ในเรื่องของทิศทางนะครับในทิศทางของการเตะลูกจังหวะเตะของครึ่งรอบสวยๆนะฮะ และก่อนที่เราจะเริ่มนะครับก่อนที่เราจะเริ่มออกกำลังกายนะครับก่อนที่เราจะเริ่มออกกำลังกายเริ่ม ฝึกกีฬาเซปักตะกร้อนะครับสิ่งแรกที่เราควรทำก็คือ warm up นะครับการ warm up นี่เป็นสิ่งสำคัญในการออกกำลังกายมากเลยนะครับเพราะว่าการ warm up นี่ช่วยในเรื่องอันดับแรกเลยนะครับลดอาการบาดเจ็บแน่นอนครับ เพราะก่อนที่เราจะออกกำลังกายนะครับถ้าเราไม่มีการยืดเหยียดกล้ามเนื้อไม่มีการ warm นะครับก็อาจจะทำให้เราเกิดอาการบาดเจ็บได้นะครับในจังหวะที่เรา ฝืนเล่นนะครับแต่ถ้าร่างกายเราพร้อมแล้วนะครับเราออกกำลังกายไปเราก็ ร่างกายเราปรับตัวได้นะครับจังหวะยากๆเราก็จะสามารถเล่นในจังหวะนั้นได้เลยนะครับ นะครับเมื่อพร้อมแล้วนะครับเดี๋ยวเราไป ฝึกพร้อมๆกันเลยนะครับพร้อมแล้วไปกันเลย นะครับสำหรับจังหวะการฝึกนะครับโดยที่ เรานะครับ ฝึกโดยที่ยังไม่มีลูกตะกร้อนะฮะฝึกโดย ใช้จินตนาการนะครับโดยใช้ท่าเปล่าๆนะครับโดยไม่ต้องประกอบอุปกรณ์ก็คือยังไม่มีลูกตะกร้อนะครับในการฝึกนะฮะพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยนะครับจังหวะแรกเลยนะครับที่เราจะฝึกกันก็คือ เป็นการฝึกโดยยกเท้าเปล่ายกเท้าเตะนะครับเหมือนเตะ เหมือนยกเท้าเสิร์ฟนะครับยกแค่เท้าเดียวนะฮะ พร้อมแล้วเรามาลุยกันเลยนะครับ ในขั้นตอนแรกนะครับที่เราจะทำนะฮะขั้นตอนแรกเลยนะครับอันดับแรกที่เราจะทำก็คือจังหวะ ยกเตะนะครับก็คือยกเท้าเตะ นะครับให้ได้สูงที่สุดนะครับ ก็คือเหมือนเราจังหวะเสิร์ฟนะครับเหมือนจังหวะเสิร์ฟนะครับเหมือนเสิร์ฟด้วยหลังเท้านะครับ พร้อมแล้วเราไปกันเลยนะครับจังหวะยกนะครับ โอเคครับหลังจากที่ เราทำครบนะครับใน จังหวะเตะด้วย เท้าเปล่านะครับเป็นจังหวะเสิร์ฟเหมือนเสิร์ฟหลังเท้านะฮะ ใน step ที่2นะครับ step ที่2คือ การเตะสลับขานะฮะ ยกขาเตะสลับนะครับ ก็คือ เริ่มจาก น้อยไปมากนะครับโดยจังหวะแรกเลยนะฮะ สเต็ปแรกที่เราจะเตะก็คือยก เท้าให้อยู่ในระดับกลางก่อนนะครับก่อนที่จะยกให้ได้ ระดับสูงสุดนะฮะพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราไปทำพร้อมกันเลยนะครับ นะครับใน step ที่2นะครับต่อจากเมื่อสักครู่นี้นะครับ step แรกก็คือ เรา ยกเท้าเตะเหมือนจังหวะเสิร์ฟนะครับ และจังหวะที่2นะครับเราจะ มาเตะโดยเตะสลับขานะครับเตะสลับขานะฮะสลับเท้านะครับก็คือ จังหวะยกเท้าเตะนะครับ ที่เรา step 2นี้เราฝึกยกเท้านะครับฝึกยกเท้าก่อนนะครับฝึกยกเท้า โดยอาจจะยกให้สูงในระดับเอวหรือระดับอกนะฮะก่อนที่และเราค่อยไปตาม step สุดท้ายนะฮะว่าเราจะ ทำยังไงกันต่อนะฮะเรามาดู step 2ครับ step 2ก็คือ จังหวะที่ยกเท้าเตะนะครับ ยกเท้าเตะนะครับยกเท้าเตะในระดับเอวระดับอกได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดู step ที่2นะฮะจังหวะที่เรายกเท้าเตะครับ เท้าเตะนะครับโดย ที่เรา ยกเท้าซ้ายขึ้นนะครับยกเท้าซ้ายขึ้นนะครับเท้าซ้ายขึ้นนะฮะเพื่อ ให้มีแรงส่งนะครับโดย ใช้นะครับสะโพกนะฮะจากสะโพกลงไปยัง เท้านะฮะยกเท้าซ้ายนะครับแล้วก็ตามด้วยเท้าขวานะครับ แบบนี้นะฮะแบบนี้นะครับแล้วก็จังหวะเดี๋ยวค้างไว้ก่อนนะครับ จังหวะที่เตะนะครับโดย ให้งุ้มนะครับปลายเท้าลงนิดนึงนะครับ เพื่อให้ลูกตะกร้อนะครับเวลาที่มีตะกร้อจริงนะครับให้ ตะกร้อลงใน กรอบสนามที่เรากำหนดนะฮะพร้อมแล้วนะครับ พร้อมแล้วเราไปทำกันเลยนะฮะในจังหวะ ยก สลับเท้าเตะนะครับในระดับเอวไม่เกินระดับอกนะครับพร้อมแล้วนะครับ10 ครั้งนะครับไปเลย 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10โอเคนะครับ โอเคนะครับ เมื่อครบ10ครั้งแล้วนะฮะจาก ที่เราเตะโดยสลับเท้านะครับ จากระดับเอวไปถึงระดับอกนะฮะต่อไปก็คือ เป็นการยืดเตะนะครับ โดยที่เรา เพิ่มความสูงนะฮะจากระดับเอวอกนะฮะ ต่อไปเราจะเพิ่มความสูงครับเตะให้ได้สูงมากที่สุดนะครับ โดยการเตะของเราจะเทคนะครับเทคขึ้นไปเตะด้วยนะฮะ แต่ขั้นตอนที่3นะครับเรายังไม่ทำ ในจังหวะที่ต้องเทคขึ้นไปเตะนะครับเราจะ ยืดเพื่อให้ได้เตะให้ได้สูงนะครับสูงกว่า ใน step ที่2นะครับ พร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปกันเลยนะฮะ จังหวะนะครับเทค นะครับโอเค จังหวะ ที่เราฝึกนะฮะก็คือเราจะ สลับเท้าโดยที่ยกเท้าขวานะฮะให้ได้สูงมากที่สุดนะครับ โดยเราจะทำ จังหวะแบบนี้ครับ ไป พร้อมๆกันนะครับ10ครั้งนะครับ10ครั้งนะครับ พร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปกันเลยนะครับ โอเคครับ เมื่อ เราทำครบ10ครั้งนะครับ และใน step สุดท้ายนะฮะ นะครับเราเดินทางมาถึง step สุดท้ายแล้วนะครับ step ที่4นะครับคือจังหวะที่เรา ต้องเขย่งนะครับก็คือเป็นการ take เพื่อเตะลูกนะครับให้ได้ สูงมากที่สุดนะครับ โดย เราจะทำเหมือนเดิมนะครับทำแบบช้าๆนะฮะเพราะจังหวะนี้ ใช้แรงค่อนข้างเยอะนะครับเพราะว่าจังหวะที่เรา take นะครับ เรา take ให้ตัวสูงนะครับ take ให้ ตัวเรานะครับสูง มาก ขึ้นกว่าเดิมนะครับแล้วก็จังหวะเท้าเราจะได้ เพิ่มความสูงไปจาก มากกว่าใน step ที่3ที่ผ่านมานะครับ พร้อมแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปทำกันเลยนะครับ นะครับไป โอเคนะครับสำหรับ ใน step ที่4นะฮะ เรา ต้อง take ขึ้นไปเพื่อ เล่นลูกนะครับก็คือ take เพิ่มความสูงให้กับ จังหวะที่เราสัมผัสลูกใน จังหวะทำคะแนนนะครับมากกว่าใน step ที่3นะฮะความสูงก็จะ สูงยิ่งกว่าใน step ที่3นะฮะนะครับหลังจากที่เราฝึกไปในจังหวะเมื่อสักครู่นี้นะครับก็คือ step ที่4คือ step สุดท้ายนะครับก็คือเป็น step ที่เรา ต้อง take ตัวขึ้นไปเตะลูกนะครับเพื่อให้ได้ความสูงที่สูงกว่าใน step ที่3นะครับโดยที่ จังหวะเตะนะฮะ โดยที่เท้าสัมผัสลูกนั้น แน่นอนครับสูงกว่าใน step ที่3แน่นอนครับ และ มาถึงในขั้นตอนที่ เราจะฝึกกับอุปกรณ์จริงนะฮะก็คือ ฝึกกับลูกตะกร้อนะครับโดยที่จังหวะเตะต่างๆนะครับเรา ค่อยๆ ฝึกนะฮะค่อยๆหัดค่อยๆไปกันตามทีละ step นะฮะ โดยที่ผมจะแนะนำไปทีละ step นะครับ โดยจังหวะนะครับอาจจะมีไม่มากนะฮะเดี๋ยวเรา ไปฝึกพร้อมกันเลยนะครับพร้อมแล้วไปเลย นะครับพร้อมแล้วเดี๋ยว step แรกเราไปเริ่มกันเลยนะครับ โดยจังหวะแรกนะครับเราโยนลูกขึ้นนะครับยกเท้าเตะนะครับเพื่อให้รู้ว่า ทำยังไงลูกจะข้ามนะครับเราจะทำแบบนี้ประมาณ 3-5 ครั้งนะครับ พร้อมแล้วนะครับเราไปเลยกันเลยนะครับ นะครับเมื่อครบใน5ครั้งนะครับ ที่เรากำหนดแล้วนะครับต่อไปเราจะมาฝึกเตะโดยเตะสลับเท้านะฮะเตะสลับเท้านะครับสลับขา เพื่อให้รู้ว่า องศาและ ทิศทางของลูกตะกร้อที่จะข้ามตะข่ายนั้น ไปในองศาใดทิศทางใดนะครับ พร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปทำใน step ที่2กันเลยนะครับ นะครับ step ที่2นะครับอย่างที่ผมบอกนะครับก็คือเป็นจังหวะที่เรา เตะโดยสลับเท้านะครับสลับขานะฮะสลับขาเตะ ก็คือยังไม่ต้องกระโดดนะครับก็คือยกเท้าเตะเพื่อให้ลูกข้าม นะฮะให้เรารู้ว่า เราเตะองศาขนาดนี้นะครับลูกจะข้าม นะฮะแล้วจะลงในสนามนะครับโดยลงในแดนของฝ่ายตรงข้ามนะฮะพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปทำกันเลยนะครับไปนะครับไป โอเคครับสำหรับจังหวะที่เราใน step ที่2นะครับหลังจาก step แรกก็คือเป็นการยกเท้า เพื่อเตะลูกเหมือนจังหวะเสิร์ฟนะครับเตะให้รู้ว่า ทิศทางและองศาของลูกที่จะข้ามไปอยู่ในทิศทางใดนะฮะ เดี๋ยวเรามาลุยใน step สุดท้ายเลยนะฮะก็คือเป็น จังหวะการ take ขึ้นไปเตะลูกนะครับ เพื่อให้ เพิ่มความสูงมากยิ่งขึ้นนะครับพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปลุยกันเลย นะครับใน step ที่3นะครับคือ step สุดท้ายนะครับของการที่เรามาฝึก จังหวะ take ลูกขึ้นโยนลูกให้สูงแล้วก็ take ขึ้นไปเตะนะครับในจัง step ที่1ก็คือยกเท้าเตะ ให้รู้ว่าลูกข้ามในองศาใดทิศทางใดนะครับ step ที่2สลับเท้าเตะนะครับ และ step สุดท้ายฮะมาครับพร้อมแล้วเราไปลุยกันเลยนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ step ที่3ที่เราฝึกไปครับก็คือเป็นจังหวะที่ฝึกด้วยอุปกรณ์นะฮะฝึกอุปกรณ์ก็คือลูกตะกร้อนะครับประกอบ จะเป็นจังหวะที่เราต้องโยนลูกขึ้นสูงนะครับแล้วก็ take ไปเตะนะฮะ ก็จะใช้แรงหน่อยนะครับ ใช้แรงในการฝึกนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับพี่ๆน้องๆที่ดูคลิปนี้ละสามารถ ปฏิบัติกันได้ไหมเอ่ยนะฮะถ้า พี่ๆน้องๆที่ชื่นชอบในคลิปนี้ครับดูแล้วมีประโยชน์นะฮะก็ ขอคนละ1ไลค์1แชร์นะฮะ1ไลค์1แชร์ให้กับเพจช็อตเด็ดตะกร้อนะครับโดยผมครูก้องบุรีรัมย์นะครับ ก็ขอบคุณนะครับสำหรับพี่ๆน้องๆทุกท่านที่ ดูคลิปนี้จนจบนะฮะ ถ้าผมผิดพลาดประการใดนะครับ ก็ขออภัยพี่ๆน้องๆมาณที่นี้ด้วยนะครับถ้าชื่นชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดแชร์กดติดตามนะครับให้กับเพจช็อตเด็ดตะกร้อ ผมครูก้อง บุรีรัมย์ต้อง ขอลาพี่ๆน้องๆไป แต่เพียงเท่านี้ครับ ติดตามชมในคลิปหน้าขอบคุณครับ